น้องมิกกี้เก่งจังเลย ถูหน้าห้องก็เป็นจับปลายไม้ยาวๆลูก จับปลายไม้ยาวๆเอาถู น้องมิกกี้กินผักด้วยไหมครับ กินผักจะได้เป็นยังไงลูกโตเลยไว กินอะไรด้วย อ่ะถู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  สะอาดจังเลยนี่ น้องมิกกี้ฝึกถูห้องน้องมิกกี้ถูชอบถูห้องไหมครับ หืมเอาถูถูนี่ คุณครูพัดสีให้ถูวันแรกเก่งแท้เนี่ยเอาถูน้องมิกกี้ไม่นอนคุณครูก็เลยฝึกให้ถูห้องเลยเนาะเอาถูลูกถู มาถูด้านหน้านี้ด้วยเนี่ย อืม อืมถู สองมือสิคะ ถูไปยาวๆเลยหันหน้าไปทางโน้น นี่นี่นี่จับอย่างนี้ลูกจับอย่างนี้เอามาอยู่ข้างหลังมาอยู่ข้างหลังไม่ถูนี่นี่เอานี่สองมือจับไปเดิน เออ ถูไปข้างหน้าเลยยาวๆเลยยาว ถูไป อ่ะถูไปค่ะถูไป ถูไปถูไปยาวๆเลย ถู เอาไม่ถูออกมา เอาถูให้เก่งจังเลย เอาถูไป อ่าเก่ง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  เพื่อนเขานอนอ่ะ เอามิกกี้ถูมิกกี้ไม่นอนก็ถูห้อง เรียนถูห้องกลับบ้านมิกกี้จะถูไหมเอากลับหลัง ถูกลับไปค่ะลูก นี่นี่หันหน้าไปหันหน้าไปเอาตัวมาอยู่หลังไม่ถู มานี่นี่นี่มานี่นี่เอาเอามาอยู่ตรงนี้นี่ เอา เดี๋ยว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 คุณเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนะคะ เอาถูมาถูมาอุ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย เออเก่งเก่งเก่งกลับบ้านมิกกี้จะถูบ้านให้แม่ไหมครับ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนกลับบ้านมิกกี้จะถูที่ไหนลูก ถูที่ไหนครับ ถูให้ช่วยใครคะ เก่งแท้เอามามาถูมา นี่เดี๋ยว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 รอคุณครูก่อนเดี๋ยวคุณครูจะล้มนี่นี่ ถูไป ถูถูถู เอา เก่งจังเลยถูห้องก็เป็นเอาเอาเอาถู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  อืมถูแล้ว ถูบันไดด้วยลูกบันไดทำเป็นไหมทำบันไดนะ ถูบันไดสิ เก่งจังเลย จับปลายปลายไม่ถูสิครับจับยาวๆสองมือครับ อ่ะถูยาวไปครับเก่งมากถู ถู แล้วลงไปบันไดชั้นที่สองครับลงไปข้างล่างอีก ลงไปเก่งมากครับ ถูไป หันตัวมาทางนี้ลูกหันตัวมาทางนี้ ตรงนั้นยังไม่ถูเลย ถูให้หมดเอาถูชั้นล่างสุดลูกชั้นล่างสุด เดี๋ยวครูถ่ายให้ ให้แม่ดูเนาะ เออมิกกี้ถูค่ะถูมิกกี้เก่งจังเลย ถูมา อ่า อ่ะกลับกลับหลังหันถู เอาทำไมกลับตัวไม่ได้ล่ะลูก เอาถูอีกโอ้สะอาดแท้ ปกติครูพัดสีถูอ่ะถูข้างบนลูกถูข้างบนถูอีกถูอีกจับปลายปลายไม่ถูครับ สองมือครับเอาถูลูกถู อ่า เก่งจังเลย อ่ะถูไปครับจับปลายปลาย อ่ะถูกแล้วครับถูกแล้วครับเอาถูไปค่ะ อ่าถูไปคนเก่งโอ้ยหน้าห้องคุณครูพัดสีสะอาดจุงเบย มีนักเรียนคนเก่งถูห้องให้นี่เอ้า ไม่นอนก็ถูห้องนะลูกเนาะ ไม่หลับใช่ไหม เป็นอะไรทำไมไม่นอน ฮะ ไม่อยากนอนโอ้ยอ่ะไม่อยากนอนก็สอนให้ถูห้องนี่ เอ้า จะได้ไปถูบ้านช่วยแม่ ไม่ได้ทำโทษนะอันนี้เป็นการสอนนะ เด็กคนไหนไม่นอนครูพัดศรีก็สอนให้ถูห้องทำความสะอาดเป็นเอาเดินมาเอากลับมา ถูมา โอ้ยถูไล่คุณครูมาอ้าไล่มาไล่มาไล่มาเดี๋ยวจะเดินชนคุณครูละ ชนคุณครูละชนคุณครูละเอ้ยถูไปถูไป โอ้เก่งเก่งเก่งเอาถูไป เพื่อนเขานอนเห็นไหมนะ ตัวเองไม่นอน เพื่อนเขานอน ตัวเองไม่นอนเอาถูถูถู เหนื่อยหรือยังครับ สะอาดมากเลยหน้าห้อง มันแผลบเลยเอาถู โอ้หน้าห้องสะอาดจังเลย ปกติครูพัดสีถูเอง วันนี้ลูกศิษย์ถูถูไปข้างหน้าค่ะ นี่ลูกศิษย์ตัวน้อยถูให้โอ้ครูพัดสีก็ถูเช้าเที่ยงบ่ายตรงนี้ สกปรกเมื่อไหร่ก็ถู วันนี้ในลูกศิษย์ตัวน้อยน้องมิกกี้ถูให้เนาะ น่ารัก น้องมิกกี้นะคะ บอกว่าวันจันทร์นี้จะลาไปร้อยเอ็ดค่ะ จะไปธุระที่ร้อยเอ็ด ไปกับคุณแม่นะคะ มิกกี้บอกว่าคุณพ่ออยู่โน่น อ้าวถูค่ะ ถูค่ะ น้องมิกกี้คนเก่ง น้องมิกกี้บอกว่าน้องมิกกี้ชอบกินผักนะคะ จะได้แข็งแรง แล้วก็ชอบกิน นมด้วย นมก็ทำให้แข็งแรงตัวสูง น้องมิกกี้บอก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเจอคลิปใหม่ๆของครูพัดศรีนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพัดศรีแล้วก็เด็กๆ อนุบาลสองค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ